คนเลยนะครับ สามหนุ่มหล่อนี่มาคนหลากหลายสไตล์นะฮะอันนี้ก็เป็นการบ่งบอกเลยว่าเรามีทัพนักแสดงรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยพร้อมจะมาเพิ่มความสนุกให้กับคุณ
ใช่